สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ อันนี้เป็นวิดีโอ จะเรียกว่ารีวิวก็ได้เนาะ จริงๆผมก็จะรีวิวบนโต๊ะรีวิวนะครับที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ผมมาสวน ก็พกเจ้านี้มาด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Work Sharp Sharpener นะครับ ชื่อรุ่นรุ่นนี้คือ Precision Adjust Knife Sharpener นะครับ ก็คือเป็นตัวปรับละเอียดนะครับสำหรับลับมีดนั่นเอง รหัสนะครับ WSBCHPAJ นะครับ ก็จะเป็น Work Sharp นะครับ แล้วก็ BC เนี่ยผมไม่รู้นะครับ BCH อะไรเนี่ย PJ น่าจะเป็น AJ นี่คือ Adjust นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องรายละเอียดก็จะมีตัวแท่นลับนะครับ ซึ่งจะมีแท่นติดตั้งกับตัวปรับองศาอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นในรูปเนาะ แล้วก็จะมีเซรามิก diamond rod มันเป็นแท่งลับแบบ3ด้านนะครับ 3 หน้านะครับ ก็จะเป็นคันชักเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีคำแนะนำการประกอบทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่บ้านอีกทีนึงแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาประกอบให้ดูนะครับ ส่วนวิดีโอ demo จริงๆก็เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดบอก เสียงอาจจะไม่ดีนะ ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ใช้ไมโครโฟนจากกล้องถ่ายรูปเลย สามารถรับอะไรได้บ้างนะครับ มีดล่าสัตว์ มีดพับ มีดครัว แล้วก็มีดแล่นะครับ รับเครื่องมือใหญ่ๆเนี่ยน่าจะไม่ได้เพราะท่านมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเยอะนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มี honing stone นะครับ เป็นเซรามิก มีแท่งสไลด์แล้วก็จะมีตัวรับด้วย รับได้ตั้งแต่ 15 องศาถึง 30 องศานะครับ เพิ่มขึ้นทีละนิ้วด้วยนะ ทีละ 0.1 นิ้วหรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแกะให้ดู แกะกล่องมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ บอกไปเลยว่า Precision Adjust Knife Sharpener นะครับ Instructions Precision คือแปลว่าแม่นยำนะครับ ก็เป็นแท่นลับแบบแม่นยำที่ปรับได้นั่นเองนะครับ Adjust เป็นรูปและคำบรรยายทั้งหมดเลยนะครับ ว่าใช้งานยังไงติดตั้งมีดยังไงนะครับ ซึ่งเจาะลึกในวิดีโอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ รับได้หมดเลยทั้งมีดพับมีดไม่พับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป ด้านนี้นะครับจะเป็นแท่งชักนะครับ ก็จะเป็นตัวหินลับของเรานั่นแหละนะครับ ติดตั้งมาในแกนลวดที่มีระยะชักปรับได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหินก็จะมีปรับได้ตั้งแต่ 320 กริต 800 กริต แล้วก็เซรามิกนะครับ เซรามิกนี่ผมไม่แน่ใจว่ากี่กริตเนาะนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือผมใช้แล้วเอาใส่มานะครับ ตัวนี้ก็ส่งมาจากToolsaHolic นะครับ จริงๆ ร้านอื่นก็มีนะ ร้านผมไม่แน่ใจว่า Overseas ยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ToolsaHolic เนี่ยเขาสั่งมาเป็น demo นะครับ ผมก็เลยเหมือนกับจะขอเขามารีวิวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ ToolsaHolic ส่งมาใช้ดีมากเลยตัวนี้ รีวิวไปแล้วนะครับ ลองไปดูได้ ในนี้จะมีฐานนะครับ เป็น base พลาสติก มีตัวเมาส์นะครับจับมีดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวแท่นปรับองศาซึ่ง สามารถที่จะเลื่อนปรับองศาได้นะครับตั้งแต่ 15 จนถึง 30 องศา นะครับมีตัว เมาส์จับกับตัว clamp นะครับใช้หนีบมีดแล้วก็จะมี magnetic กับตัวกลไกกดข้างหลังนะครับทำให้ปรับหมุนได้นะครับ แล้วก็ยึดกับฐานเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูแล้วกันแล้วเดี๋ยววิดีโอจริงๆค่อยไปดูในYouTube นะครับอีกทีหนึ่ง ดูในช่อง YouTube ผมเนาะ ดันแบบนี้นะครับจริงๆคือดันลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ก็เรียบร้อยด้านล่างก็มียางกันลื่นนะครับที่ฐานตรงสี่มุม เสร็จแล้วเมาส์เองก็ เป็นแบบ หมุนล็อกนะครับแบบนี้เราก็เอาตัวกระดาษออกก่อนแล้วก็เอามีดใส่เข้าไปตรงระหว่างช่องนี้ครับซึ่งตรงนี้ก็จะมี ยางนะครับกันลื่นกันมีดเป็นรอยด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปในตัว เมาส์แค่นี้นะครับก็จะพร้อมจับมีดแล้วนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นมีดแล้วกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็หมุน ล็อกนะครับตัวเมาส์ก็จะสามารถที่จะเลื่อนหนีบตัวมีดให้แน่นแล้วก็ เมาส์เองเนี่ยเราจะใช้วิธีก็คือดึงออกมาแล้วกลับด้านมีดก็ได้นะครับรับสองด้านหรือจะใช้วิธีกดด้านหลัง แล้วก็หมุนก็ได้นะครับแต่ว่าสปริงด้านหลังมันจะแข็งนะครับกดเงี้ยนะครับ กดลงไปนะครับแล้วก็เอาอีกมือนึงหมุนนะครับ rotate ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับองศาสูงต่ำนะครับจะมีเกจบอกเลยว่า สามารถที่จะปรับมีดได้สูงหรือว่าต่ำตามความต้องการนะครับว่าเป็นองศาในการลับ แล้วก็เมาส์นะครับในการลับเนี่ยก็จะเป็นแบบคันชัก ประกอบไปง่ายๆด้วยแม่เหล็กนะครับมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับคราวนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ก็ดูดีเวลาใช้งานก็หนีบมีดไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ชักแล้วก็อันนี้ก็ปรับไอ้นี่ได้ด้วยนะครับปรับระยะชักได้ด้วยเราต้องการจะให้มัน limit อยู่แค่ไหน stroke แค่ไหนนะครับก็เลื่อนตัวแหวนยางที่มีเนี่ยขึ้นไปนะครับ นี่ครับเราเสร็จแล้วก็ เลื่อนนะครับหมุนเลื่อนตัว หินลับได้ด้วยนะครับซึ่งก็ ต้อง ดึงไอ้นี้นิดนึงเนาะแล้วมันจะหมุน เป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูในรีวิวแล้วกันนะครับ ไม่ดียังไงนะครับ ไดมอนด์นะครับ เหล็กแม่งหายหมดเลย เนื้อเหล็ก สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ โอเคนะครับ มาดูรีวิวกันเลย ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ลับมีดนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่า เครื่องลับมีดแล้วกันนะครับ จากยี่ห้อ Work Sharp นะครับ Work Sharp Sharpeners นะครับ เป็นยี่ห้อของอุปกรณ์ลับมีดตัวนี้นะครับ รุ่นมีดตัวนี้ไม่ใช่มีดสิ อุปกรณ์ลับมีดตัวนี้ชื่อ Precision Adjust Knife Sharpener นะครับ เครื่องลับมีดแบบ ปรับละเอียดแม่นยำนะครับ ปรับได้ precision นะครับ แปลว่า แม่นยำละเอียดนั่นเองนะครับ adjust ก็คือปรับได้ Knife Sharpener คืออุปกรณ์ลับมีด รหัสนะครับ Work Sharp นะครับ BCHPAJ นะครับ WSBCHPAJ ก็ราคาจำหน่ายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,800 จนถึง 2,000 กลางๆนะครับ ซึ่ง มีหลายร้านนะครับ แต่ตัวนี้ส่งมาจาก ToolsaHolic นะครับ เดี๋ยวผมลิงก์ ให้ใน Facebook นะครับ ในลิงก์ในคอมเมนต์ใน description แล้วกัน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ต้นวิดีโอเห็นแล้วเนาะผม แกะออกมาประกอบให้ดูนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการ แนะนำการใช้งานแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะมีก้านลับนะครับ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวแท่งลวดนะครับ ที่ออกแบบมาเป็นคล้ายๆเป็นแท่งสโตรกนะครับ มียางสำหรับรองรับ เบรกระยะชักนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Diamond Grit 320 นะครับ มีเซรามิกนะครับละเอียดเลยน่าจะ 1,200 grit แล้วก็จะมี diamond grit 600 คือ 320 600 แล้วก็ 1,200 นะครับ ปรับได้ 3 หน้าแล้วก็จะมีคันชักเอาไว้จับดึงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งมี base นะครับเป็นฐานพลาสติกแบบถอดได้ มีตัวปรับ นะครับเป็นปรับองศานะครับ 30 กับ 15 ก็คือปรับละเอียดได้ด้วยการหมุนเลื่อนนะครับ เป็นแท่น แล้วก็จะมีเมาส์ซึ่งสามารถที่จะกดเปลี่ยนด้านได้ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น เมาส์อะแดปเตอร์นะครับ เป็นตัวหนีบใบมีดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย ประกอบใช้งานนะครับ มีคู่มืออ่าน ดูรูปก็ได้นะครับ ก็จะบอกว่ามีการสามารถจะหมุนได้ 180 องศาประกอบฐานเข้าไปนะครับ มีรูปแสดงรายละเอียดการติดตั้งรวมถึงการใช้งานทั้งหมด นะครับ ปรับองศาเลื่อนตำแหน่งได้ ติดตั้งมีดได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Benchmade Bug Out นะครับ โมเดล ก็เป็นรายละเอียดเป็นรูป ซึ่งก็ไม่ได้ใช้งานยากนะครับ หมุนได้ด้วยเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ปรับองศาการใช้งานบอกให้กดเบาๆ แล้วก็ลูบเลื่อนนะครับ ปรับความสูงต่ำได้อะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูเลยแล้วกัน มี base มีตัวปรับองศาหรือว่าตัวเขาเรียกว่าตัว adjust นะครับ position มีเมาส์นะครับสำหรับหนีบเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กสามารถที่จะประกอบเข้าไปแล้วก็แน่นหนาไม่โยกนะครับ ดึงก็ดึงออกง่ายด้วย แล้วก็สามารถที่จะกดด้านหลังนะครับ เลื่อนแล้วก็จะหมุน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน ประกอบอันดับแรกก็คือใส่ base เข้าไปก่อนนะครับ จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวเขี้ยวล็อกด้านหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันตัวเมาส์นะครับเข้าไป ง้างนิดนึงแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวคันชักหรือว่าตัวขัดเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในรูข้างบนที่เห็นนะครับ เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน แหย่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็เอาตัวเมาส์นะครับ ใส่เข้าไปในตัว อุปกรณ์นะครับ จะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ จะเป็นด้านนี้ หรือว่าจะเป็นด้านนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าจะลองลับมีดนะครับ ก็ใช้ มีดนะครับที่เรามีอยู่ ถ้ามันไม่คมเราก็กางมีดออกนะครับ แล้วก็หมุนตัว เมาส์ให้อ้าออกนะครับ จะเป็นเมาส์ยางอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นช่อง เราก็เอาตัว ใบมีดนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ติดตั้งให้ถูกต้อง แล้วก็ เราก็หมุนล็อกแค่นั้นเองนะครับ หนีบเอาไว้แน่นแล้ว คราวนี้ เวลาเราจะใช้งานนะครับ ก็หมุนเลือกหน้าก็คือหยาบสุดก็คือประมาณ 320 นะครับ 320 แล้วก็มาเป็น 600 นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเซรามิก ซึ่งก็จะสามารถที่จะใช้วิธีก็คือหมุนเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วมันจะล็อกอยู่นะครับ ผมใช้เซรามิกก็หมุนไปที่เซรามิกนะครับ คว่ำหน้าลง ส่วน stroke ยางนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยการดัน stroke ยางนะครับ เลื่อนตำแหน่ง ไปในระยะชักที่เราต้องการ คือถ้าเราไม่ต้องการ stroke เยอะก็ดันขึ้นมา แล้วลองเช็คดูว่าตัวของเมาส์สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ระยะไหนนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ คือขึ้นลงแค่นี้ นะครับ ขึ้นสุดลงสุดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ องศาของตัวปรับนะครับ เราก็ต้องเล็งด้านข้างแล้วก็ต้องรู้นะครับว่าตัวองศาของมีดเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แต่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ 20 ถึง 25 องศานะครับ บางทีก็จะอาจจะ 17-18 องศา ซึ่งก็สามารถที่จะปรับเลื่อนได้ด้วยการหมุนนะครับ ขึ้นลงก็ดูลูกศรที่ชี้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนตำแหน่งลงมาในจุดที่เราต้องการจะใช้งาน ผมตั้งไว้ที่ประมาณ ระหว่าง 20 กับ 25 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ 22 23 อะไรเงี้ย แล้วเราก็เอาแค่ตัวแป้นขัดนะครับ ที่เป็นเซรามิกหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ วางลงไปแล้วก็ทำการถูนะครับ ชัก แค่นี้เองนะ อันนี้มันลับไปแล้วด้วยนะครับ เนี่ยก็ชักไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราลับเสร็จนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนแบบรู้สึกว่าโอเคแล้ว เราต้องการจะเปลี่ยนด้านนะครับ ก็ทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือดึงเมาส์ออกเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้าน กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้ปุ่มด้านหลังนะครับ ที่มีอยู่ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มใช่ไหมครับ กดปุ่มนี้ลงไปนะครับ ให้สุด แล้วก็ มันก็จะหมุน ได้นะครับ แล้วมันก็จะล็อกนะครับ เราก็กลับมาลับด้านนี้ต่อ แบบเนี้ยจนเสร็จเรียบร้อยเราก็คลายมีดออกมาเอาไปสตรอปเอาไปอะไรก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มีดก็ใช้งานได้ ผมลับจนคมเลยนะครับ ใช้ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวอื่นด้วย เดี๋ยวลองตัดกระดาษให้ดู กระดาษนี้ก็ยับเยินแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันไม่คมเลยนะครับ ลองดู อุ้ยขาด ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพราะว่ากระดาษมันหนานะครับเนี่ยครับ เฉือนก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มันต้องเป็นกระดาษบางๆอะเนาะ ขนาดไหนได้ พวกนี้แล้วกัน ก็เหมือนจะออกอยู่นะครับ ก็ดีขึ้นเยอะจากที่แบบไม่คมเลยนะครับ นี่นะครับ ออกอยู่เนาะ คือบางทีกระดาษมันก็อ่อนเกินนะครับ ไม่ใช่มันไม่คมนะ คมนั่นแหละ แต่ว่ามัน เดี๋ยวฟัน รีวิวแบบเร็วปี๊ดนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ หลายๆคนเฝ้าหาอยู่นะครับ หลายๆคนก็ชื่นชอบเพราะว่าตัวของ อันนี้มันสวิงได้รอบเลย แล้วก็กลับด้านได้โดยไม่ต้องรีเมาส์ใหม่นะครับ แค่กดด้านหลังหรือว่าดึงออกแล้วก็เลื่อนก็ได้ ซึ่งเป็นตัวลับมีดที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับ ราคาอยู่ที่ต่ำสุดเนี่ย 1,500 ได้มั้ง 1,400 1,500 แล้วก็แพงสุดประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ แต่ราคาเป็น range นะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ รู้สึกว่าหลายๆร้านก็จะเอามาขายอยู่ แล้วเป็นเครื่องลับมีดที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับราคาแค่นี้ แล้วก็ลับง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยเพียงแต่ว่าต้องติดตั้งอุปกรณ์ให้ถูกต้อง แล้วก็เลือกใช้ การลับนะครับ หินมีอยู่3เบอร์เนี่ย ลับกับอุปกรณ์ให้ถูกต้อง ลับอุปกรณ์ช่างได้บางอัน แต่ว่าถ้าเป็นพวกมีดกับอุปกรณ์ขวานอะไรเนี่ยหนักเนี่ยมันลับไม่ได้นะครับ เพราะว่า แท่นมันจะค่อนข้างที่จะฐานเล็ก ข้อดีของอันนี้ก็คือลับง่ายไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลย แต่ว่าข้อด้อยก็มีนะ อันนี้คือฐานมันแคบนะครับ เวลาลับไปมันจะกระดกกว่านี้ เราเลยต้องเอามือวางข้างบนตัวนี้นะครับ วางไว้แล้วลับ หรือไม่ก็จะเอามือจับตรงฐานก็ได้นะครับ แล้วก็ลับนะครับ อันนี้คือข้อด้อยอย่างหนึ่งที่มีส่วนระยะสโตรกเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าไอ้ตัวแป้นลับเนี่ยที่มันเป็นหินลับเนี่ยน่าจะมี อะไหล่เปลี่ยนด้วยนะในอนาคต แต่ผมคิดว่าลับนานนะครับ กว่ามันจะออกหมดนะกว่ามันจะแบบสึกหรือว่าเสีย คือคุณภาพดีแล้วก็ใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่คือ Work Sharp นะครับ เป็น adjustable นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.